สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้แนนจะมาบอกอุปกรณ์ที่แนนใช้ทั้งหมดในการทำเล็บปลอมขายนะคะ ตอนนี้แนนอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์นะคะ แนนขายเล็บปลอมในประเทศนอร์เวย์ชื่อว่า B Nail นะคะ โอเค แล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ อุปกรณ์ทุกอย่างที่แนนใช้แนนซื้อมาจากแอป Alibaba AliExpress นะคะ ส่วนเพื่อนๆจะใช้ Amazon eBay ก็แล้วแต่สะดวกนะคะ อันแรกเลยก็คือเครื่องอบเล็บเจลนะคะ แนนแนะนำเป็น 48 วัตต์ขึ้นไปนะคะ จะได้มั่นใจว่าเล็บที่เราอบมันแห้งนะคะ แนนใช้ของยี่ห้อซันรุ่น X10 Max นะคะ ก็แห้งไวแล้วก็ไฟเยอะดีค่ะ ต่อไปเป็นเล็บปลอมค่ะ ทุกคนสามารถเลือกได้ตามสะดวกเลยเบรดปกติหรือจะเป็นของยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ส่วนตัวแนนแนนเลือกใช้เป็นของ Soft Gel Tip ค่ะ เพราะว่าเนื้อของ Soft Gel Tip มันจะมีความยืดหยุ่นสูงนะคะ แล้วก็มันจะได้ทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ แนนใช้ของยี่ห้อนี้นะคะ แล้วก็ยี่ห้อนี้ ถ้าจำไม่ผิดแนนซื้อที่อาลีบาบานะคะ เขาก็จะมีให้เลือกหลายทรงนะคะ แต่ถ้าทุกคนเพิ่งเริ่มต้นแนนแนะนำให้ซื้อเป็นทรง coffin นะคะ เป็นทรง coffin เป็นแบบยาวนะคะ เป็น long coffin เพื่อเวลาตัดแต่งทรงจะได้ง่าย ๆขึ้นนะก็จะเป็นทรงแอลมอนด์ทรงสี่เหลี่ยมทรงอื่นๆนะคะ ก็จะทำได้ง่าย แล้วก็ซื้อแค่ทรงเดียวก็จะได้ทำได้หลายทรงนะคะ ส่วนใครที่มีงบแล้วก็ซื้อหลาย ๆ ทรงเลยค่ะ เพื่อประหยัดเวลานะคะไปนะคะก็จะเป็นสีเจลนะคะ นี่แนนจะใช้ของ b a n a l i s a นะคะ และของ Born Pretty ค่ะ ใช้ดีมากนะคะ แล้วก็ไปที่เริ่มต้นนะคะ ให้ซื้อเป็นขวดเล็กก่อนก็ได้นะคะ ส่วนตัวแนนแนนซื้อเป็นขวดเล็ก แล้วก็เป็นเซตเป็นกล่องมาเลยนะคะ ประมาณ ถ้าจำไม่ผิดก็ประมาณ 60 สีนะคะ แต่ถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นก็ซื้อแค่สีที่จำเป็นก็พอค่ะ ประมาณ 10-20 สีก็พอ อย่างเขียวเหลืองแดงดำขาว อะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นกล่องเขาก็จะมีการไล่สีอย่างเงี้ยมาค่ะ เกิดเพื่อนๆที่เริ่มต้นก็ซื้อสีม่วง สีแดง สีอะไรเงี้ยค่ะ แล้วมาผสมสีขาว มันก็จะเป็นม่วงอ่อนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผสมผสมได้นะคะ ส่วนขวดใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ แนนซื้อสีขาว สีดำ สีนูด สีชมพู อะไรแบบนี้ค่ะ ซื้อตุนไว้เลยเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้อยู่แล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น top coat base coat นะคะ แล้วก็มี matte แบบ matte ด้วยนะคะ ก็ถ้าซื้อมาเป็นกล่องเป็นเซตเลยเขาก็จะมีอันนี้มาให้เลยอย่างละหนึ่งนะคะ ก็คือ primer top coat base coat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบ matte นะคะ แล้วก็แนนจะมี top กระจกนะคะ เพราะว่าแนนชอบความเงา แล้วก็ความแข็งแรงทนทานของมัน แล้วแนนก็จะมีตัวแบบเติมขวดเล็กนะคะ แล้วก็แบบเติมขวดใหญ่เลยค่ะ ต่อไปคือแป้นติดเล็บปลอมนะคะ เอาไว้ติดเล็บปลอมแบบนี้นะคะ แล้วมันก็เป็นแม่เหล็กแบบนี้นะคะ ไม่หลุดไม่หล่นนะคะ แล้วก็เราสามารถแยกออกมาชิ้นเดียว แล้วก็เอามา paint ได้นะคะ หรือจะถือทั้งมืออย่างนี้แล้วก็ paint เลยก็ได้ค่ะ ง่ายแล้วก็สะดวกดีนะคะ มีหลายคนนะคะ แนะนำที่ติดกับแป้นเนี้ยเป็นดินน้ำมันแบบนี้ค่ะ แล้วก็ติดลงไปตรงลงที่แป้นข้างบนแป้นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาเล็บมาวาง ก็จะได้แบบนี้นะคะ แต่แนนไม่แนะนำนะคะ แนนแนะนำให้ซื้อเป็นเทปสองหน้านะคะ เทปสองหน้าแบบใสแบบนี้นะคะ มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ติด เพราะว่า แนนรู้สึกว่าตัวดินน้ำมันตัวเนี้ย เวลาเราทำเสร็จแล้วเราดึงออกเนี่ยค่ะ มันก็จะติดมากับตัวเล็บ PVC แล้วเราก็ต้องมาเสียเวลาดึงมันออก แล้วบางครั้งมันก็มีเศษหลงเหลืออยู่ที่ตัวเล็บเนี้ยค่ะ เราก็ต้องมานั่งจิ้มนั่งจิ้มนั่งจิ้มออกเนี้ยค่ะ แนนเลยแนะนำตัวนี้นะคะ ดีแล้วก็เอาออกง่าย แล้วก็ไม่ติดที่ตัวเล็บ PVC ด้วยค่ะ เพื่อประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ ต่อไปนะคะเป็นพู่กันแล้วก็ไม้ดอทพู่กันวาดลายแบบนี้นะคะ ลายเป็นลายเส้นลายอะไรเงี้ยค่ะ เป็นไม้ดอทนะคะ เป็นทำเป็นจุดกลมๆนะคะ ต่อไปนะคะคือตะไบแล้วก็บัฟนะคะ ตะไบไว้แต่งทรง แล้วก็บัฟเอาไว้บัฟบนเล็บหน้าเล็บนะคะ หน้าเล็บ PVC นะคะ หรือจะใช้เป็นเครื่องเจียก็ได้นะคะ เพื่อประหยัดแรงแล้วก็ประหยัดเวลานะคะ ส่วนหัวก็ใช้แบบบัฟนะคะ แบบความละเอียดหน่อย เพราะว่าเราจะใช้แค่บัฟบนเล็บบางๆนะคะ ไม่ได้เยอะอะไรนะคะ และอันนี้กรรไกรตัดเล็บปลอมนะคะ ไปนะคะคืออะไหล่ติดเล็บนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะทำลายไหนนะคะ ก็จะมีเพชร มีดอกไม้ มีเป็นผงนะคะ หรือมีเป็นฟอยล์นะคะ แล้วก็กาวติดอะไหล่ด้วยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำยาล้างเจลนะคะ ก็ใช้ล้างพู่กันได้ แล้วก็ล้างคราบเหนียวได้นะคะ แอลกอฮอล์นะคะ น้ำแอลกอฮอล์ นั้นก็เช็ดเล็บ เช็ดฝุ่นคราบเจลด้วยนะคะ กระดาษทิชชู่ค่ะ หรือเพื่อนๆคนไหนมีเวลานะคะ ให้ตัดเป็นชิ้นประมาณนี้นะคะสำรองไว้เลย เพื่อจะได้จุ่มน้ำยาแอลกอฮอล์หรือน้ำยาล้างเจลนะคะ แล้วก็ง่ายต่อการเช็ดค่ะ อย่าใช้สำลีนะคะสำลีจะมีขนนะคะ แล้วเวลาทุกคนเช็ดไปก็จะทิ้งเส้นใยของสำลีไว้นะคะ ก็ทำให้งานไม่สวยนะคะ ก็แนะนำเป็น กระดาษที่ใช้ในครัวแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็มาตัดเป็นชิ้นเล็กๆเอาไว้ใช้สะดวกดีค่ะ ก็ไม่เป็นฝุ่นด้วยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นกล่องแล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะให้กับลูกค้านะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ ก็สามารถซื้อกล่องเล็กๆ หรือเป็นกระดาษแบบพับเปิดออกมา เล็กๆอะไรเงี้ยก็ได้ค่ะ มีหลายแบบหลายสไตล์ให้ทุกคนเลือกเลย แล้วทุกคนก็ซื้อเทปสองหน้าแบบใสแบบนี้นะคะ มาแล้วก็ติดลงไปในกระดาษ หรือลงไปในกล่องที่ทุกคนซื้อมานะคะ เอาไว้ติดเล็บแบบนี้ค่ะ แกะแถบแดงออกนี้นะคะ แล้วเราก็ติดเล็บลงไปได้ ก็ ไม่หลุดไม่หล่นนะคะแอนก็มีการ์ดนะคะ แล้วก็อธิบายวิธีการติดด้วยค่ะ แล้วก็อุปกรณ์ที่เราจะแถมให้กับลูกค้านะคะ แล้วแต่คนนะคะว่า ว่าจะขาย แล้วก็แถมอะไรลงไป บางคนอาจจะมีแค่กาวกับชุดพวกนี้นะคะ จะใช้เป็นเทปกาวอย่างนี้ก็ได้นะคะ ส่วนของแนนก็จะมีทั้งเทปกาวติดเล็บ กาวน้ำติดเล็บนะคะ แล้วก็บัฟ แอลกอฮอล์2แผ่นนะคะ บางคนก็ให้แผ่นเดียวนะคะ แล้วแต่ แล้วก็ตะไบอันเล็ก แล้วก็ไม้ดันหนังนะคะ ก็ทั้งหมดนี้แนนจะให้ไปในกล่องนะคะ มันก็จะอยู่ข้างล่างกล่องแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถุงใส่กล่องเรานะคะ แนนใช้เป็นถุงหรือบางคนจะใช้เป็นกล่องใหญ่ก็ได้ค่ะ ก็สวยงามดีนะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ โอเคค่ะ ที่แนนบอกไปเมื่อกี้ก็คืออุปกรณ์ที่แนนใช้ประจำนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่สามารถซื้อเพิ่มเติมในภายหลังได้นะคะ ยังไม่จำเป็นนะคะ อย่างเช่นเครื่องเจียนะคะ เครื่องเจียเล็บ หรือจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็พวกแปรงแต่งเล็บแบบต่างๆนะคะ สีต่างๆ glitter แล้วก็พวกเพชร พวกผงตกแต่งเล็บต่างๆนะคะ สามารถซื้อเพิ่มเติมทีหลังได้ค่ะ โอเคค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คืออุปกรณ์ที่แนนใช้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแนนจะมาต่อวิธีการทำเล็บปลอมขายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ